วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการ b ั t เบิลรีแอคชั่นสวัสดีครับคุณบอลครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีค่ะเอินค่ะสวัสดีค่ะนัทคะ่ะส,ส,สวัสดีครับเจษครับไม่ค่ะมันโดนไล่ออกแล้วค่ะวันนี้แกง จนไม่อยู่แกงครับโดนไล่ออกเนาะอยากโดนชดแกงหรอโดนโดนไล่ออกก็คือไม่อยู่เทปนี้เทปต่อไปก็จะไม่อยู่อีกต่อไปก็คือในประเทศไม่งออกไปแล้วค่ะทุกคนคุกทนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะใครอยากแนะนําให้พวกเรารีแอคชั่โมงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้เราคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะที่สําคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามซับสไครต์่อเป็นกําลังใจให้กับพวกเราด้วยครับเพื่อจะได้ถึงยอดหนึ่งแสนลักหนึ่งแสนซับสไคร มาพี่เอิญวันนี้มีอะไรให้ดูครับวันนี้เราจะมาดูไอรีนกับซูกิค่ะทุกคนซูกิมาอยู่วงเลดเบลเวตเลดเบลเวตเบลเวตเขาเบลเวตเลดเบลเวตเออทำไมผาผ่าชื่อชื่อมันเรียกยากเบลเวตไม่ยากเคยตีเออเหมือนรสชาติเค้กอะไรเบลเวตเบลเวตเบลเวตสีแดงอะแดงขาวอะเบลเวตเฮ้ยยไปหากินกันดีกว่าวะ คลานี้เหมือนเป็นยูนิตสองคนสองชื่อเพลงว่า Naughty จีิงมเพลงเก่าแล้วเคยมีคนขอมาตอนนี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆก็เลยโอเคเราจะมาดูกันแต่รู้สึกอะซูกิซูกิซูกิเราเคยดูป่ะที่นี่เราเคยดูเลเวลเวททั้งหมดเลยล่าสุดเราซูกิอยู่ในสเตปแบ็กเมื่อกี้ที่เราดูไปครังก่อน g o โอทีสเตปแบ็กสเตปแบ็กอันนี้มีซูกิด้วยใช่ก็คือยู่ S M เเหมือนกันอ๋อวันนี้เราก็มาย้อนรอยติดตาม ใช่ค่ะคมัน<ด>จะออกแนวแบบโบกๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆอยาคนจะไม่รู้ว่าแนวโบกแนวโบกแนวโบกมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยเอออันนี้เหมือนน่าจะมีอินโทรนิดนึงว้าวค่ะสวยมากเห็นแล้วอยากกินข้าวเลยอ่ะจรกินไป อ้วอนะลมาแบบลเวลาแตงฟัง <tampoco> ก so ัน no ที้าคนละโอ้ยสวยมากหน้าเปโอมนฝาแฝดไม่ใช่โอ้ขาวดำโอ้บีดแล้วโอ้ なんで Ô mama, đi chơi, hết sức là quái áo. Ô mama, đi chơi, đi chơi, เก้าแล้วเดียวเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีสวยมากไอเดียโคตรเจ๋งอ่ะโหยากนะเบฟ้าเลยอ่ะนิวเขาอะเลียมโอ้โหโครมาก

진짜 으오아만 오. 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 뭔 아이서샵부터 띵. โอ้โหไมืรูว่าอีบุ๋ดหรือว่าอีบุ๋ดีเมื่อกี้เหมือนเหมือนมาแล้วเพลงติดเลยดวงขาวดำแบบชัดมากแบบเขาที่ชัดมากเลยโอ้โหไม่จบนะโอ้ โอ้ยสวยสต่งงาจริงยังไม่จบไม่จบน่าจะเป็นฟิลแบบเดินไปกวางยากวางยาเอ m เอยู่เอเหมือนกันหรือว่าเขากลับเอสกามาจากไหนว่าโลกดูงดาวเขาไปจะจบกันหรือยเลยโลกอนนะคนละโลกเหรอโลก อนาคตกับโลกปัจจุบันแต่ตอนนี้ก็สจาเรือว่าเหมือนเป็นกระจกมากเลยนะเออเหมือนแับคนนี้กันเนี่ยเอสเอ็มแม่งชอบทําอะไรให้แบบคิดตามเออชอบมีเรื่องราวิหารสมใช่ชอบมีเรื่องราวใช่เรื่องราวบริหารสมองและอย่างหนึ่งคือเขาเจ๋งมากกับการที่เอาสไตล์การเต้นที่มันมันล้ำเกือบที่มันยากอ่ะเอามาใช้อ่ะยากมาคือบอกได้เลยนะครับเพื่อน เพื่อนๆว่าสไตล์เนี่ยมันเป็นโบกหรือเรี้ยโว้โบกอะไรทำนองนี้มันจะเน้นที่เกี่ยวเรื่องคล้ายๆแบบว่าเลียมเรียมเียมเรียมเียมเียมเียมอะไรเงี้ยเดี๋ยวอธิบายทีนึงเดี๋ยวช่วงอารีแคปแล้วกันเนาะจะได้จะได้แบบรู้เรื่องกันว่าเขาเต้นสไตล์อะไรแบบไหนแต่บอกได้เลยว่าสองคนนี้ฝีมือสุดๆุดจริงเป๊ะมากแบบทุกองศาเขาทําเป๊ะมากเลยอะชัดเว่อร์เรื่องละเอียดโคตรยากเลยนะ เออแล้วทําได้โคตรดีแบบเพอร์เฟคคือมองไม่เห็นจุดด้อยจุดที่แบบรู้สึกตรงนี้ไม่ใช่อ่ะตรงนี้ไม่ใช่อ่ะแต่ความเป็นเจ้าของสไตล์ในการเต้นที่แบบเขาทําออกมาพรีเซนต์ได้แบบมันใช่อ่ะว้าวเลยอ่ะยิ่งแบบมีมูมกล้องอ่ะอชอบภาพมันนั้นมากเลยที่ใช้กับมือกับกล้องอโอ้โหเป๊ะมากดไสงองมากมาก,มาก,มากอ,อ่ะโคตรสุดเลย่ปเดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับในช่วงลีเค